ก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วจากที่แอฟแบบผ่านชีวิต
มาผ่านมา
มาจนตอนนี้ซึ่งมันก็แบบมีทั้งราบรื่นทั้งไม่ราบรื่นเราเคยคิดว่าเราจะมีชีวิต perfect แล้วมันก็ไม่ perfect แล้วเราก็ผ่านมันมาแต่ตอนนี้เราก็รู้สึก happy อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่แอฟคิดว่ามันสำคัญสำหรับแอฟแล้วก็เป็นสิ่งที่แอฟคิดว่าจะส่งต่อให้ลูกก็คือการที่เรารักแล้วก็เคารพในตัวเอง
อืม
จุดนี้ค่ะมันจะทำให้เราเวลาเราตัดสินใจอะไรในทุกขั้นตอนชีวิตมันจะทำให้เราไม่พลาด ไม่พลาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีชีวิต perfect
แต่เราจะไม่ล้มเออ
เพราะจริงๆอาจถามว่าแอฟไม่พลาดแอฟก็พลาดชีวิตแต่งงานแอฟก็พลาดแต่อย่างน้อยแอฟมองย้อนกลับไปแอฟจะไม่รู้สึกอาย หรือเสียใจกับการกระทำของตัวเองจะรู้ว่าอีกหน่อย ลูกจะรู้ว่าแม่มีชีวประวัติยังไงแล้วก็ไม่อายที่แม่ตัดสินใจหรือแม่ทำอะไรมา แล้วรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เราจะไม่เสียใจ
อืม
ทั้งหมดมันเริ่มจากจุดที่เรารักและเคารพตัวเองเรารักในเกียรติของตัวเองแต่มัน พยายามจะอธิบายว่ามันไม่ใช่ความแบบอีโก้แต่มันคือ
อืม
respect ตัวเอง
อืม ซึ่งสำคัญมาก
สำคัญมาก
อนาคตก็อยากให้ลูกเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันคือมันง่ายๆก็คือทำอะไรก็ได้ที่มองย้อนกลับมาแล้วเราจะไม่เสียใจ
ไม่เสียใจ
เราจะไม่อายตัวเองว่าโอ๊ยวันนั้นทำอะไรไปเนี่
ทำไปได้ยังไง
อืมอืมอืม
ยวันนั้น พูดอะไรออกไปวันนั้นเราทำอะไรกับใครแบบนั้นได้ยังไง
อืมอืม
อันเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหนสิ่งที่เราต้องรักษาไว้เราจะเสียอะไรก็ได้เราจะเสียใจเราจะร้องไห้เราจะเสียเงินทองแต่เราต้องไม่เสียเกียรติของเราหมายถึงเรา
ความเป็นตัวเองเนาะ
ค่ะ คนอื่นจะทำอะไรกับเราก็ได้แต่ต้องให้เกียรติเรา
อืม
แล้วเราก็ต้องให้เกียรติตัวเองก่อน
อืม
ถ้าเราไม่ให้เกียรติตัวเองก่อนเราก็จะไม่ได้รับการนับถือจากคนอื่นเช่นกัน